สวัสดีครับผม ร้านบังดุลนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับบ่วงดักไก่ป่านะครับ บ่วงดักไก่ป่านะครับ มีบ่วงผีเสื้อและบ่วงเดี่ยวนะครับ ใครที่จะเอาไปดักไก่นะครับ ก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ สอบถามเข้ามาได้ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของบ่วงของที่ร้านบังดุลนะ เราไปดูบ่วงผีเสื้อนะครับ บ่วงผีเสื้อคือมันต้องจับแบบนี้นะครับ จับตรงกลางแบบนี้นะครับบ่วงผีเสื้อนะ งานจะละเอียดนะครับ พันหลักเรียบนะครับพันหลักเรียบ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนะ หลักยาวนะครับหลักยาว7 นิ้วนะครับหลักยาว7 นิ้ว แล้วก็ตรงนี้ครับผมพันหลักยาวนะตรงนี้ตรงที่พันหลักอยู่ที่4 นิ้วนะครับ4 นิ้วกว่านะแล้วแต่ชุดนะครับ หรือว่า10 เซนนะครับ10 เซน เกือบ11นะครับ ผมจะพันหลักยาวนะตรงนี้นะครับ ประมาณ4 นิ้วนะครับ4 นิ้ว เส้นผ่าศูนย์กลาง5 นิ้วนะครับ มันวัดไม่ได้นะมัน ไม่เท่ากันนะ อันนี้ บ่วงเดียวผีเสื้อนะครับผีเสื้อ20 หลัก40 บ่วง บ่วงเดียว31 หลักนะครับ ใครที่สนใจก็โทรมาได้ครับ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่5 นิ้วนะครับ ใครที่สนใจนะครับ บ่วงไก่ดักไก่แบบงานละเอียดนะครับ ต่อสายเอ็น ต่อสายเอ็นแบบมีห่วงตัวล็อกขานะครับ ต่อสายเอ็นแบบมีห่วงตัวล็อกขานะครับ ไม่โฟกัส นี่ครับ ห่วงก็จะเป็นห่วงทองเหลืองเลข8นะครับ ต่อสายเอ็นแบบไม่หยอดกาวนะครับต่อสายเอ็นแบบไม่หยอดกาว ใครที่สนใจ งานของร้านบังดุลก็ติดต่อมาได้ครับงานละเอียด งานปราณีตทุกอันนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับผมสวัสดีครับ